ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้มารดาบิดา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย พร้อมทั้งเพื่อนประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายของข้าพเจ้า จงอย่าได้มีเวร อย่ามีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งปวงในอารามแห่งนี้ จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้พระภิกษุ สามเณร และอุบาสก อุบาสิกา ทั้งปวงในอารามแห่งนี้ จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้ผู้ถวายปัจจัยสี่ให้แก่ข้าพเจ้า จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้เหล่าเทวดาอารักษ์ที่อารักขาข้าพเจ้า และเหล่าเทวดาอารักษ์ที่อยู่ในวิหาร อาวาส อารามแห่งนี้ จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้สัตว์ทั้งหลาย สิ่งที่มีชีวิตทั้งปวง ภูตทั้งปวง บุคคลทั้งปวง สัตว์ที่เนื่องด้วยอัตภาพทั้งหลายทั้งปวง หญิงทั้งปวง ชายทั้งปวง พระอริยบุคคลทั้งปวง ปุถุชนทั้งปวง เทวดาทั้งปวง มนุษย์ทั้งปวง สัตว์นรก อสุรกายทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้สรรพสัตว์
เตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนไปทำงาน เตรียมสตังค์เอาไว้ใช้ เตรียมใจเผชิญปัญหา เตรียมปัญญาไว้แก้ไข เตรียมทางไปไว้ให้ดี เตรียมสร้างบารมีก่อนตาย ก็ขอถวายความเคารพหลวงพ่อพระแก่งกระจานพระครูธรรมวัชรกิจ ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่ได้มา ในพิธีบำเพ็ญกุศลคุณพ่อวินัยพรามชื่น ในคืนที่สองนี้ ก่อนที่พระสงฆ์จะได้ สวดพระอภิธรรม ก็เป็นการสั่งสมบุญส่วนหนึ่ง ตามธรรมเนียมของทางวัดแก่งกระจานก็มีการให้ธรรมะที่เป็นธรรมะสวรานิสงส์ เป็นบุญข้อหนึ่ง เรียกว่าบุญของการฟังธรรม เพื่อที่จะได้รวบรวมเป็นบุญกุศลอุทิศกัลปนาผลเจาะจงให้กับคุณพ่อวินัยพรามชื่นได้อนุโมทนา ได้มีสุคติภพเป็นที่ไป ตอนนี้ญาติโยมที่ย้ายจากศาลาหลังนู้นมาศาลาหลังนี้เนี่ย เราได้ทำบุญสองต่ออยู่ บางคนก็อาจจะย้ายไปฟัง <laughs> ที่ ใน ชลประทานอีกด้วย ก็ ผู้ที่เสียชีวิตกับญาติญาติก็รู้สึกจะเป็นคุ้นๆเคยๆกันอยู่ในแก่งกระจานทั้งหมดเลย ทั้งสามศพ ฉะนั้น ก็ถือว่า เราได้ทำบุญในส่วนศาลาหลังนู้นไหว้พระสมาทานศีลฟังพระปารภธรรมสวดพระธรรมแล้วก็กรวดน้ำแล้วก็ย้ายมาสั่งสมบุญที่นี่แล้วก็ ส่งบุญให้ นะฉะนั้น ก็เป็นความ เมตตาเป็นความกรุณาเป็นความเอื้อเฟื้อของเราท่านทั้งหลายที่รู้จักคุ้นเคยกับครอบครัวพรามชื่นนั่นเอง ฉะนั้นในส่วนสำคัญที่เราได้มาในงานบำเพ็ญกุศลนี่ เราก็ได้รู้จักคุ้นเคยกับคุณพ่อวินัยพรามชื่นหลายคนหลายท่านตอนนี้ก็เห็นว่า นอนอยู่ในโรงเย็นไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาพูดคุยอะไรได้แล้วก็ทำอะไร ต่อจากนี้ไปไม่ได้แล้ว เพียงว่าต้องรอรับบุญจาก เพื่อนๆญาติญาติลูกหลานส่งไปให้ นั่นเอง แต่ว่าจะรับแค่ไหนอย่างไรนั้นเราก็ยังไม่ทราบนะ เพียงแต่ว่านี่คือเป็นวิธีที่ดีที่สุด ที่ โบราณอาจารย์ได้วางไว้นั่นคือเป็นการส่งบุญจึงมีการสั่งสมบุญอะไรต่างๆในงาน บำเพ็ญกุศล ฉะนั้น อาตมาก็เลย ได้นำบทกลอนมา ให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้เตรียมตัว เพราะว่าการเตรียมตัวนั้นเป็นเรื่องสำคัญอยู่เตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนไปทำงาน เตรียมสตังค์เอาไว้ใช้ เตรียมใจเผชิญปัญหาเตรียมปัญญาไว้แก้ไขเตรียมทางไปไว้ดีเตรียมสร้างบารมีก่อนตายเหล่านี้คือการเตรียมที่อาตมารวบรวมมาคิดว่า เป็นสิ่งที่ว่า เป็นประโยชน์เพื่อเราจะได้เตรียมอย่างเช่นการเตรียมตัวก่อนตายอย่างเงี้ย เพราะอย่างกรณีอาตมาฟังจากลูกหลานญาติๆบอกว่าคุณพ่อวินัย พรามชื่นเนี่ยก็มีอาการที่หัวใจ อ่าแล้วก็ ตอนที่จะเสียชีวิต ก็ไปนอนอยู่นะนอนรอหมอที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปเลย นะก็เรียกว่าไปแบบ ไม่ได้ทันเตรียมตัวไม่ได้บอกลูกบอกหลานบอกใครเลย แม้ว่าบางทีอาจจะเคยไปหาหมอมาแล้ว มีใบอะไรต่างๆมาแล้วแต่ว่า นั่นก็ส่วนหนึ่งแต่ไม่คิดว่าจะมาเร็วมาในช่วงเวลาอย่างนั้นตรงนั้นเหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้นเราทุกคนทุกท่านเนี่ย เรามีโอกาสที่จะ ตายหรือว่าเสียชีวิตได้ตลอดเวลาอยู่ จริงๆแล้วความตายเนี่ยมีสองอย่างคือตายปิดกับตายเปิด ตายปิดก็คือเราตายทุกวันนะตายตายทุกวันเซลล์ต่างๆออกจากร่างกายของเราอย่างเงี้ยแล้วก็เซลล์กายเซลล์ไก่มาเออเซลล์ใหม่มาเซลล์เก่าก็ ตายไปอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าตายปิด แต่ว่าถ้าตายเปิดคือตายเลยนะตายเลยก็คือ ไม่หายใจเลย ฉะนั้นเราควรจะต้องเตรียมไว้ก่อนว่าเตรียมอะไร หลายๆอย่างอยู่ไม่ว่าจะเป็นการเตรียม การ การทำพินัยกรรมการแจกแจงทรัพย์สินต่างๆให้กับลูกกับหลาน บางทีก็อาจจะเตรียมโดยไม่ลูกหลานยังไม่รู้นะมีพยานนู่นนี่นั่นต่างๆทำบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ หรือว่าการเตรียมในการตั้งกองทุนหรือว่าอย่างเช่นมาฝากยูเนียนอะไรต่างๆนี้ต้องมีกองทุนขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ใน งานฌาปนกิจโดยไม่ต้องลำบากลูกหลาน อะไรต่างๆเหล่านี้โยมก็คงจะเตรียมไว้ ในหลายอย่าง เตรียมกายก่อนไปทำงานตรงนี้ก็คงจะเข้าใจ เตรียมใจไปเจอปัญหา ปัญหาที่เราจะเจอในแต่ละวันเนี่ยเรา ไม่รู้ว่า จะมาในรูปแบบไหนอย่างไรโยม เวลาอาตมาปรารภเวลาอาตมาแสดงธรรมหรือว่าบรรยายธรรมที่แก่งกระจานเรดิโอเนี่ยก็จะพูดเสมอว่าตื่นแต่เช้านิมนต์พระพุทธเจ้ามาไว้ในใจ จะพูดจะคิดจะทำอะไรให้ปรึกษาพุทธองค์ ก็คือเราเตรียม เตรียมเสกให้พระพุทธเจ้าอยู่ในใจของเราอยู่ แม้ว่าเรามีพระห้อยคอแต่ว่าเราก็ต้องมีธรรมะห้อยใจด้วย แต่ถ้าว่ามีพระห้อยคอไม่มีธรรมะห้อยใจพระดีแค่ไหนก็คุ้มภัยไม่ได้ ถ้าหากว่าเรามีพระห้อยคอแล้วก็มีพระมีธรรมะห้อยใจ เวลาเราทำบาปทำความชั่วหรือว่ามีปัญหาขึ้นมาทำให้เราขาดสติอ่านึกถึงพระ นึกถึงพระห้อยคอนึกถึงธรรมะในใจของเราทำให้เราใจเย็นทำให้เราสงบทำให้เรามีสติ นะ จะพูดจะคิดจะทำอะไรให้ถามพุทธเจ้าคือถามธรรมะที่เราได้ฟังได้รู้ว่าเอ๊ะจะทำอย่างนี้ดีไหมมันจะผิดไหมมันจะเป็นโทษไหมมันจะมีกรรมอะไรไหมเนี่ยคือความสำคัญกับการเตรียมใจ เตรียมใจไปเจอปัญหาเตรียมปัญญาไว้แก้ไขอยู่อ่า บางทีปัญหาที่เกิดขึ้นมาเราก็ต้องมีปัญญาไว้แก้ไขจะเกิดขึ้นอะไรอย่างไร แล้วก็เตรียมทางไปไว้ให้ดีว่าจะไปทางไหน นะเตรียมทางไปไว้ให้ดีอย่างเช่นกรณีของการที่เราได้มาฟังพระที่ว่าแก่งกระจานมันก็มีทางลงไปข้างล่าง พอเสร็จพิธีแล้วเราก็ไปทางนี้เพราะว่าเป็นทางที่เตรียมไว้แล้ว นะหลวงพ่อว่าไก่จานท่านทำไว้แล้วทางขึ้นวัดทางนี้แต่ก็มีทางวัดอยู่ทางเข้าวัดอยู่หลังวัดก็มีทางทิศตะวันออก นะหรือว่าใครจะใครขึ้นใครจะขึ้นเขาก็ได้ <laughs> แต่ว่ามันไม่ใช่ทางที่เตรียมไว้ นะเพราะทางที่เตรียมไว้คือทางลงไปทางนี้ออกไปถนนกลับบ้านได้ ฉะนั้นเราต้องเตรียมทางไว้ให้ดีว่าจะไปทางไหนชีวิตของเราก็เหมือนกันอยู่ หรือถ้าลึกไปกว่านั้นคือว่าเราจะไปทาง สะอาดสว่างสงบ หรือจะไปทางมืด ทางสกปรก หรือว่าทางวุ่นวายก็เราก็เตรียมได้ ฉะนั้นการเตรียมเหล่านี้เนี่ยเราต้องเตรียมไว้ก่อน เตรียมใจไปเจอปัญหาเตรียมปัญญาไว้แก้ไขเตรียมทางไปวิดิตสำคัญคือว่าเตรียมสร้างบารมีก่อนตาย การที่เราทำบุญมากๆเนี่ยมันจะกลายเป็นบารมีอยู่ กลายเป็นบารมีพอบารมีนี้แปลว่าสำเร็จสมบูรณ์ นะถ้าภาษาอังกฤษเรียก complete ก็คือมันสมบูรณ์มันสำเร็จ บารมีเนี่ย แต่ว่าก่อนถึงบารมีมันก็เป็นบุญก่อน บางทีเราทำความดีเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นความดีก่อน แล้วพอทำมากขึ้นมากขึ้นก็จะกลายเป็นบุญ พอกลายเป็นบุญมากขึ้นมากขึ้นกลายเป็นกุศล พอกลายเป็นกุศลมากขึ้นมากขึ้นกลายเป็นบารมีบารมีแปลว่าสมบูรณ์แล้วนะแปลว่าสมบูรณ์แล้วหรือว่าความหมายคำว่าบารมีแปลว่าเครื่องให้ถึงฝั่ง ก็คือเหมือนกับเป็นอุปกรณ์ที่พาเราไปสู่ฝั่งที่มันดีๆมาถึงฝั่งพระนิพพานหรือว่าฝั่งที่เป็นสุคติอะไรอย่างเงี้ยนี่คือว่าบารมีแปลว่าความเต็ม ความเต็มบารมีก็ยังแยกเป็นอุปบารมีปรมัตถบารมีนั่นแหละ ฉะนั้นเราต้องเตรียมสร้างบารมีก่อนตายมันเป็นของเราถ้าเราเตรียมเราทำไว้นะโยม แต่ถ้าหากว่าเรารอรับจากให้ลูกหลานญาติส่งไปให้เนี่ย ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า นะแต่ถ้าหากว่าเราทำบารมีเราเต็มแล้วเนี่ย ทำบุญแล้วก็ทำกุศลทำคุณงามความดีละกรรมละบาปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะมีความสมบูรณ์เต็มพร้อมเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยเกิดขึ้นจากกรรมเก่า กรรมเก่าในชาติก่อน จึงทำให้เราเกิดมาเป็นร่างกายของเราเป็นอย่างนี้เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงมีโรคมีภัยเป็นคนพิการสติปัญญาน้อยมากอะไรก็แล้วแต่ เป็นวิบากกรรมจากกรรมเก่าแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ใช่กรรมเก่าชาติก่อน แต่เป็นกรรมเก่าชาตินี้ เช่นว่าเราสูบบุหรี่จัดเรากินเหล้ามากเราใช้ชีวิต สำเร็จเทเมามากเราก็สร้างกรรมเก่าส่งผลให้ร่างกายของเรามันไม่ดี พอถึงวัยห้าสิบหกสิบเริ่มจะมีโรคมา เรียงมาแนะนำตัวมากมายเบาหวานความดัน ไตหัวใจอะไรก็แล้วแต่เพราะว่ามันเป็นกรรมเก่าวิบากกรรมจากกรรมเก่าแต่ว่าเป็นกรรมเก่าชาติก่อนระยะใกล้ไม่ใช่ชาติก่อนระยะไกลเมื่อเราเกิดมาแล้วคือชาติก่อนระยะใกล้ฉะนั้น เราก็ต้องพยายาม สั่งสมคุณงามความดีสั่งสมกรรมที่เป็นกรรมดี ฉะนั้นมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งอย่างชื่อว่านางขุชชุตรา ขุชชุตราเนี่ย แก มีวิบากกรรมเก่ามา คือแกเป็นผู้หญิงที่ หลังค่อมแล้วก็ตัวดำแล้วเป็นคนใช้ของนางสามาวดี เมื่อเศรษฐีโคสกะซึ่งเป็นพ่อเนี่ยยกนางสามาวดีให้แก่เป็นมเหสีของพระเจ้าอุเทน ก็ยกนางกุชุตราเนี่ยตามไปเป็นคนใช้ด้วย นะ ทีนี้นางกุชุตราเนี่ยแกก็เบิกทรัพย์ ไปซื้อดอกไม้จากสุมาณะซึ่งคนขายดอกไม้เนี่ยมาให้ นางสามาวดีเพื่อที่จะ เอาดอกไม้ทำประดับตกแต่งอะไรก็แล้วแต่ให้ทรัพย์ไป แปดกหาปณะ นะ ดังกว่าพระอีกฮะ แปดกหาปณะโยม หนึ่งกหาปณะเท่ากับสี่บาท แปดกหาปณะก็ เป็นจำนวนเงินสามสิบสองบาทแต่ว่านางกุจุตราแกยักยอกอทินนาทานเป็นของตัวเองสี่กหาปณะสิบหกบาท เวลาแกไปซื้อดอกไม้แกก็ซื้อดอกไม้เพียงแค่สี่กหาปณะหรือว่าสิบหกบาทแค่นั้นเอง ทีนี้ต่อมาเนี่ย วันหนึ่งสุมาณะซึ่งเป็นคนขายดอกมะลิดอกไม้เนี่ยนิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉันภัตตาหาร ก็บอกนางกุจุตราบอกว่าอยู่รอช่วยกันหน่อยพุทธเจ้ามาฉันภัตตาหารอยู่ช่วยกันดูแลนู่นนี่นั่นอะไรหน่อย นางก็รับ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงฉันภัตตาหารจบอยู่แสดงธรรมโปรด นะพอแสดงธรรมแล้วพูดถึงเรื่องของอทินนาทานว่าการลักขโมยการยักยอกทรัพย์เนี่ยเป็นการผิดศีลข้ออทินนาทานข้อที่สองย่อมมีนรกเป็นที่ไป แล้วเกิดมาก็จะเป็นเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วก็มาเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายถ้าว่าเกิดเป็นคนแล้วก็ยากจนข้นแค้นแม้ว่าจะมีทรัพย์ก็จะ พินาศด้วยไฟด้วยการถูกลิบการปล้นการขโมยอะไรก็แล้วแต่ นางฟังแล้วเข้าใจบรรลุเป็นพระโสดาบัน เสร็จแล้วนางก็ นำเงินนั้นไปซื้อดอกไม้มาครบทั้งแปดกหาปณะหรือว่าสามสิบสองบาทเลย นางสามาวดีเอ๊ะทำไมวันนี้ดอกไม้เยอะเหลือเกิน นางก็เล่าให้ฟังเพราะตอนนี้นางบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วนะเป็นคนที่ จะเป็นคนซื่อแล้วเป็นคนที่เป็นคนดีแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยคราวก่อนที่ได้ดอกไม้มันไม่ครบเพราะว่าข้าพเจ้ายักยอกเอาไว้ใช้การส่วนตัวสี่กหาปณะ อ่าไม่เป็นไรนางสามาวดีก็ไม่ได้โกรธอะไรก็เลยบอกว่าต่อจากนี้ไปนะ เธอจงเป็นอาจารย์ให้กับฉันนะ ไปเรียนรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วก็มาเทศให้ฉันฟังในวังเพราะว่านางสามาวดีไม่สามารถออกจากวังได้ นะ นี่คือเรื่องที่มาเล่าให้ฟังว่า ทีนี้มาถึงปัญหาว่าทำไมนางกุจุตราจึงมีปัญญาทำไมนางกุจุตราจึงหลังค่อมเพราะว่าในชาติก่อนนู้นน่ะ นางกุจุตราเนี่ยแกเป็น กุมารีเป็นผู้หญิงสาวแล้วก็เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าหลังค่อม ก็ล้อเลียนอย่างทำเป็นหลังค่อมล้อเลียนนั่นเป็นวิบากกรรมทำให้นางเกิดมาตัวดำแล้วก็หลังค่อม แล้วอีกชาติหนึ่งนะนางก็เป็นนางก็ ในสมัยพุทธเจ้าชื่อว่ากัสสปะเนี่ย นางมีเพื่อนอยู่นางเป็นลูกของคนที่มีกระตังพอสมควร เป็นลูกของคฤหบดี แล้วมีเพื่อนเพื่อนไปบวชเป็นนางภิกษุณีบรรลุเป็นพระอรหันต์ เพื่อนก็มาเยี่ยม นางกุจุตาตอนนั้นนะชาตินั้นก็ แปลว่าเป็นคุณหนูนะกำลังแต่งตัวอยู่ที่เครื่องแป้งเพื่อนภิกษุณีก็นั่งคุยอยู่ ทีนี้นางก็เลยบอกให้ภิกษุณีเนี่ยช่วยหยิบของอะไรบางอย่างให้ นางกำลังแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวอยู่ ทีนี้พระภิกษุณีองค์นั้นเป็นพระอรหันต์อยู่ ก็คิดในใจว่าถ้าเราไม่ยอมที่นางใช้นางก็จะโกรธเราคือโกรธพระอรหันต์นางก็จะตกนรก แต่ถ้าหากว่าเรายอมนางนางก็ไม่โกรธเราแต่ว่านางก็จะเกิดเป็นคนใช้อีกหลายร้อยชาติสุดท้ายเอางี้กันแล้วกัน นะภิกษุณีก็เลยยอมหยิบของเหล่านั้นมาให้ พวกกุมารีคนนั้น จึงเป็นวิบากกรรมทำให้ ได้เกิดเป็นคนใช้ชาติแล้วชาติเล่าอยู่ นะแล้วก็การที่ไปล้อเลียนพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ทำให้เกิดมาหลังค่อมแต่ว่าครั้งหนึ่ง มีผู้ใจบุญได้ ตักบาตรพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นข้าวร้อนพระปัจเจกพุทธเจ้ารับแล้วบาตรมันร้อน นางเห็นแล้วสงสารนางก็เลยถอดกำไลให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยไว้รอง ไม่ให้บาตรเนี่ยมันร้อน วิบากบุญนะโยมอานิสงส์ตัวนั้นน่ะทำให้นางนั้นเกิดมาแล้วมีปัญญา ได้ฟังธรรมและบรรลุธรรมตรงนี้จะเห็นว่าบุญก็ให้ผลส่วนบุญบาปก็ให้ผลส่วนบาปต่างกรรมต่างวาระกันฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเราเกิดมาได้องคาพยพได้ร่างกายของเราเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ล้วนแต่เป็นวิบากของกรรมเก่าแต่กรรมเก่านั้น เราจะรับผลมาชาติก่อนอย่างไรบางครั้งมันก็แก้ไขไม่ได้แต่ว่ากรรมเก่าระยะใกล้เนี่ยเมื่อเราเกิดมาแล้วเนี่ยเราทารุณหรือว่าเราดูแลร่างกายของเราเป็นอย่างไรเราก็รับผลณเวลานี้นั่นเอง แต่ว่าการสั่งสมคุณงามความดีมันก็จะกลายเป็นบุญนิธิที่จะคอยสร้างตัวตนของเราในครั้งหน้าต่อไปหรือว่าในชาติหน้าต่อไปเพราะฉะนั้นทั้งบุญทั้งบาปนั้นที่เราทำนั้นล้วนแต่แบ่งหน้าที่การให้ผลตามวาระต่างๆเราถ้าหากว่าเรารู้อย่างนี้แล้วเราได้ ตั้งใจที่จะสร้างบารมีก็คือสร้างคุณงามความดีให้กับเราพยายามแก้ไขบาปกรรมอกุศลต่างๆนิสัยไม่ดีต่างๆพยายามสร้างแต่คุณงามความดีแล้วก็สร้างสมนิสัยที่เป็นคุณงามความดีแล้วเราก็จะได้มีทั้งบุญทั้งบารมีติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญท่านทั้งหลายเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนไปทำการเตรียมสตางค์เอาไว้ใช้เตรียมใจเผชิญปัญหาเตรียมปัญญาไว้แก้ไขเตรียมทางไปไว้ดีแล้วก็เตรียมสร้างบารมีก่อนตายขอเจริญพร
ผู้มีธรรมเป็นของของตน
ครับตอนนี้พระเจ้าได้แสดงธรรม
จงพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก จงอย่าแคล้วคลาดจากสมบัติ